ไอ้เรื่องของการทำหมันเนี่ย ผมบอกงี้นะว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยการที่คนต้องเสียชีวิตเนี่ยเพราะช้างป่า ในอัตราสัปดาห์ละหนึ่งคนเนี่ย ถือว่าเป็นอัตราที่ที่รับไม่ได้นะ ไอ้เรื่องของการทำหมันเนี่ย ผมบอกงี้นะว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยการที่คน ต้องเสียชีวิตเนี่ยเพราะช้างป่า ในอัตราสัปดาห์ละหนึ่งคนเนี่ย ถือว่าเป็นอัตราที่ ที่รับไม่ได้นะ หรือจะต่ำกว่านี้หรือการเสียชีวิตของคนสักหนึ่งคนหรือสองคนก็เป็นเรื่องที่เราต้องแก้ปัญหาแล้วล่ะคือนิ่งนอนใจไม่ได้จะมาบอกว่าอ๋อตายน้อยตายเยอะแล้วไม่แก้ปัญหาไม่ได้ตายหนึ่งคนก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ ถ้าเรามองในฐานะคนไทยนะก็คืออยู่ไม่ได้แล้วล่ะยังไงก็ต้องหาทางแก้ไขนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าหน่วยงานหรือคณะ กรรมการคณะกรรมาธิการที่มีการคัดเลือกคัดสรร โดยเฉพาะคนที่มีความรู้เรื่องช้างหรือว่าทำการศึกษาวิจัยเรื่องช้างมานานหรือตัวอาจารย์หมอที่ มีความรู้ในเรื่องของตัวยาที่จะเอามาใช้ในเรื่องของการทำหมันบางคนอาจจะไปเข้าใจว่าเป็นการลักษณะที่เราเรียกว่าทำหมันถาวรซึ่งเท่าที่เราศึกษาเนี่ย ไอตัวยาที่หรือตัววัคซีนควบคุมที่จะใช้เนี่ยมันเป็นเรื่องของสารเคมีนะครับที่จะทำให้เกิดเกราะในการหุ้มไข่เวลาช้างเพศเมียตกไข่เนี่ยก็จะมีเกราะในการหุ้มไข่แล้วก็ เข้าใจว่ากระบวนการสร้างฮอร์โมนหรือว่ากระบวนการดึงดูดให้เพศผู้เข้ามาผสมเนี่ยน่าจะยังดำเนินต่อไปเป็นการปกติก็หมายความว่าอาจจะมีตัวผู้ขึ้นผสม ช้างตัวเมียที่ได้รับการจ่ายยาวัคซีนนั้นแต่ว่าตัวสเปิร์มเนี่ยไม่สามารถเจาะไข่เข้าไปได้ก็คือไม่ท้อง ไอ้เรื่องว่ายาหรือว่าวัคซีนเนี่ยมันจะใช้ได้ผลหรือไม่ได้ผลเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในวิสัยที่ผมจะตอบได้เพราะว่าไม่มีความรู้พอนะครับแต่ส่วนที่ว่า รู้นะก็คือว่าถ้าหากว่ามันได้ผลหรือว่ายามันมีประสิทธิภาพในการทำตามที่บอกดังกล่าวเนี่ยเห็นว่าจะอยู่ในพื้นฐานของระยะเวลาเจ็ดปีนะครับแล้วอันหนึ่งที่ผมตอบยากนิดนึงก็คือเราไม่รู้ว่าตัวคณะกรรมาธิการหรือกรรมการที่จะ ดูแลเรื่องโครงการทำหมันช้างชั่วคราวเจ็ดปีเนี่ยมองหรือว่าเล็งที่จะทำทั้งหมดกี่เชือกนะครับหรือว่าทำกี่พื้นที่ป่าอันนี้ยังไม่ทราบข้อมูลละเอียดแต่ว่า เท่าที่ผมประเมินเนี่ยก็คือหลังจากที่ช้างจำนวนหนึ่งเนี่ยช้างเพศเมียจำนวนหนึ่งได้รับการ ฉีด จะเรียกว่าฉีดยาคุมชั่วคราวเจ็ดปีเนี่ยไปแล้วเนี่ยนะครับนั่นหมายถึงว่า ถ้าเป็นไปตามทฤษฎีก็คือช้างเหล่านั้นก็จะไม่มีลูกคือไม่ท้องในเวลาเจ็ดปีข้างหน้าแต่ผมมองว่าปัญหาที่มันมีอยู่เนี่ย คือปัญหาความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับช้างป่าเนี่ยมันก็ไม่ได้สามารถที่จะแก้ได้แบบวิธีนี้วิธีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นการที่กลุ่มช้างที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้เพศเมียทั้งหมดได้รับการคุมกำเนิดนะครับ แล้วก็ไม่เกิดเพิ่ม แต่หมายความว่าใน เจ็ด ปีข้างหน้าเนี่ย แพทเทิร์นหรือวิธีการหรือว่าการเดินทางการออกมาสร้างปัญหา หรือว่าความขัดแย้งของช้างกลุ่มดังกล่าวเนี่ยก็ไม่ได้ ไม่ได้น่าจะน้อยลงนะครับ ก็จะเป็นแพทเทิร์นเดิมอยู่ เพราะฉะนั้น เอ่อเพียงแต่ว่าการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันการเกิด มันก็จะไปส่งผลอีกทีตรงที่ว่าในผ่านไปแล้ว เจ็ด ปีหรือ สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่า จำนวนช้างกลุ่มดังกล่าวเนี่ยก็คือไม่เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น จะไม่ได้ลดนะครับ แล้วก็ไม่ได้แก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้าง ปีนี้กับอีก เจ็ด ปีข้างหน้า มันก็น่าจะเป็นแพทเทิร์นเดิม หรือว่ามีความเสียหายใกล้เคียงเดิม เพียงแต่ว่า ไม่ได้เพิ่มขึ้น ก็คือไม่มีประชากรช้างเพิ่มขึ้นใน สิบ ปีข้างหน้า ผมว่าเป็นเรื่องของการทดลองหาความรู้ แล้วก็หาวิธีต่างๆ ที่มนุษย์พึงจะคิดได้ หรือมีเทคโนโลยีพอที่จะใช้ได้ในช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในปีนี้มากกว่า ส่วนเรื่องของอัตราการตายหรือว่าอัตราการเสียหายของมนุษย์นะครับ ถ้าเกิดว่าทุกอย่างยังไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คงจะเป็นลักษณะเดียวกับปีที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นอัตราการเสียหายหรือการตายที่ไม่น่าจะรับได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าเรื่องวัคซีนเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ที่เราคุยกันในโลกโซเชียลมีเดียในโลกของออนไลน์ หรือว่าในโลกของ คนไทยว่าเราจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับ มันดูเหมือนเป็นเรื่องใหญ่แต่จริงๆแล้วถึงจะทำไปแล้วหรือไม่ได้ทำเนี่ย ผมมองว่ามันจะไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่ได้แก้ปัญหา อย่างชัดเจนในรอบ เจ็ด ปีข้างหน้า เพียงแต่ว่า ปีที่ แปด ที่ เก้า ที่ สิบ มันจะไม่มีประชากรช้างเกิดขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ ผมคิดว่าเป็นเรื่องของการทดลองเพื่อจะเก็บเกี่ยวความรู้ แล้วก็หาทางออกหนึ่งหนทาง ถึงแม้หนทางนั้นจะมีประสิทธิภาพหรือมีประสิทธิผลในการลดปัญหาได้เพียงแค่ถ้าเทียบกันฝ่ามือก็คงจะ ประมาณปลายนิ้วก้อยเนี่ยแหละคงไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะ แล้วก็อัตราการเสียหายการตายของคนก็ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงด้วยวิธีนี้วิธีเดียวครับ ผมอยากให้ทุกคนที่สนใจนะครับ แล้วห่วงเรื่องช้างเนี่ยเรามาอยู่ใน ความเข้าใจที่เป็นบรรทัดฐานเดียวกัน หรือเราเรียกว่า on the same page ก่อนนะครับว่าในประเทศไทยเนี่ยเรามีประชากรช้างทั้งสองชนิดก็คือประชากรช้างบ้านที่เราเรียกว่า domesticate elephant นะครับแล้วก็มีประชากรช้างป่า หรือเราเรียกว่า wild elephant เราก็จะมีสถานการณ์ของช้างบ้านเนาะที่เป็นช้างที่มีพี่ๆน้องๆควานเลี้ยงอยู่นะครับกับสถานการณ์ช้างป่าที่เรากำลัง จะเรียกว่า ถ้าเป็นสถานการณ์ก็ขึ้นคอแล้วอะขึ้นคอคืออึดอัดไปหมด ตันไปหมดแล้วว่า กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับเพราะว่ามีเรื่องของการ ใช้พื้นที่ทับซ้อนนะครับแล้วการใช้พื้นที่ทับซ้อนระหว่างคนมนุษย์กับช้างเนี่ยมันก็ เกิดเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรื่นรมนะครับหลายๆคนที่ใช้พื้นที่เดียวกับช้างป่าก็รื่นรมนะคือรื่นรมในการไปดูไปสังเกตเพราะรักไงรักช้างไปถ่ายรูป มีชมรมมีการท่องเที่ยวไปดูช้างอันนี้ก็รู้สึกว่าการที่เรามีพื้นที่ทับซ้อนหรือการใช้พื้นที่เดียวกับช้างป่าในเวลาเดียวกันเนี่ยเป็นเรื่องน่ารื่นรมของหลายๆคนนะครับเพราะว่าชอบรักช้างในขณะเดียวกัน ถ้ามองไปในมุมของเกษตรกรหรือว่าคนที่ทำไร่ทำนาทำสวนอะไรอย่างเงี้ยการที่มีช้างกับเกษตรกรอยู่ในพื้นที่ทับซ้อนเดียวกันก็คงไม่ค่อยรื่นรมเท่าไหร่ละเพราะว่ามีความเสียหายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียหายเรื่อง ผลผลิตทางการเกษตรเนาะ ลุกลามไปถึงเรื่องของความเสียหายในเรื่องของตัวอาคารสถานที่บ้านเรือนสิ่งปลูกสร้าง แล้วก็ที่น่าตกใจแล้วก็น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือเรื่องของความเสียหายไปจนถึงเรื่องของการบาดเจ็บล้มตายของพี่น้อง เกษตรกรนะครับแล้วก็ลูกจ้างชาวไร่ชาวสวนอะไรต่างๆนะครับ ย้อนกลับมาแวะเรื่องช้างบ้านนิดนึงนะครับสถานการณ์ช้างบ้านของประเทศไทยเนี่ย เอ่อเป็นสถานการณ์ที่ มีประชากรช้างอย่างล่าสุดปัจจุบันมีการสำรวจก่อนที่เราจะปิดประเทศนะครับช่วงโควิดก็คือมีประชากรช้างทั้งหมด สามพันแปดร้อย เชือกนะครับช้างบ้านเราเรียกเชือกเนาะ สามพันแปดร้อย เชือกถามว่าเยอะไหมก็เยอะนะครับเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านแต่ถ้าถามว่าในประวัติศาสตร์ไทยอ้างอิงกันมาเนี่ย ปีก่อนปิดประเทศ เราเหลือ สามพันแปดร้อย นะครับ เยอะไหม ก็ถือว่าลดลงอย่างน่าตกใจ ย้อนไป สองพันห้าร้อย สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะก็คือ หกสิบแปด ปีผ่านมาเนี่ย ตอนที่ปี สองพันห้าร้อย เนี่ยเรามีช้างอยู่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เชือกอันนี้เป็นตัวเลขจดทะเบียนนะครับมีตัวเลขระบุเลยอยู่ในฝ่ายทะเบียนของเอ่อกระทรวงมหาดไทยอ้างอิงจากตัวเลขของข้อมูลของทางรัฐนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เชือก ปีก่อนปิดประเทศเราเหลือ สามพันแปดร้อย นะครับแล้วก็ระหว่างที่เราปิดประเทศก็ขาดรายได้เนาะ คุณภาพการเลี้ยงช้างหรือว่าต้นทุนในการเลี้ยงช้างก็ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้อัตราการลดลงของช้างในช่วงปิดประเทศเนี่ยสูงนะครับสูงแล้วก็หลังจากปิดประเทศแล้วผลต่อเนื่องก็คือแม้กระทั่งวันนี้ปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีอีกหลายเชือกเลยที่อยู่ในสภาพที่ว่า พร้อมตายนะครับเพราะฉะนั้น สามพันแปดร้อย เป็นตัวเลขที่ไม่ confirm นะครับว่ายังอยู่เท่าเดิมไหมผมเชื่อว่าน่าจะน้อยกว่า สามพันแปดร้อย นะครับแล้วถึงแม้ว่าจะมีประชากรช้างเกิดมาบ้างก็ยังเทียบดูกับ อัตราการตายแล้วก็ยังน่ากลัวอยู่นะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ ของประชากรช้างบ้านเนี่ยคือลดลงอย่างน่ากลัวนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยเราทำความเข้าใจเรื่องช้างบ้านก่อนเพื่อที่จะได้ไม่ไปสับสนกับ เรื่องราวที่เราจะคุยกันต่อก็คือเรื่องของช้างป่านะครับประชากรช้างป่าเนี่ยตัวเลขที่ผมบอกเนี่ยเป็นตัวเลขของพูดนะครับในฐานะคนไทยที่ติดตามนะครับไม่ได้พูดในฐานะคนที่ทำงานเรื่องช้างป่าโดยตรงแล้วก็ไม่ได้พูดในฐานะคนที่ถือข้อมูล หรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่มีการสำรวจประชากรนะครับเท่าที่ผมศึกษาและทราบมาเนี่ยประชากรช้างป่าของประเทศไทยเนี่ยอยู่ในราวๆ สี่พัน ตัว แล้วไอ้ตัวเลข สี่พัน เนี่ย หรือ ถ้ามีใคร provide ข้อมูลเพิ่มอาจจะเป็น สามพัน ปลายๆหรือว่า สี่พัน ต้นๆ อันนี้ก็ต้องลองดูอีกที ซึ่งมันอาจจะผิดหรืออาจจะถูกหรืออาจจะไม่ทั้งผิดทั้งถูก เพราะว่าเรื่องของเรื่องคือประเทศของเราเนี่ยโดยลักษณะทางภูมิศาสตร์แล้วเนี่ยเราเองก็ ใช้เส้นแบ่งประเทศหรือเราเรียกว่าเส้นขอบชายแดนเนี่ยร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ อย่างเรากับพม่าเนี่ยก็แชร์ border นะครับหรือว่าแชร์ ชายแดนตะเข็บชายแดนเนี่ย เกินกว่า สองพัน กว่ากิโลนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นฝั่งลาว อีกฝั่งหนึ่งก็ถัดไปก็คือ กัมพูชาเนาะเพื่อนบ้านทั้งนั้น ประชากรช้างเนี่ยมันเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลา นะครับ แล้วก็ช้างเนี่ย หรือสัตว์ใดๆเนี่ยเขาไม่ได้มีเส้นเส้นเส้นแบ่งหรอกว่าเอ้ยขีดเส้นอันนี้ประเทศเราอันนี้ประเทศเธอ การจะข้ามชายแดนมาเดี๋ยวบอกเราด้วยเราจะได้เพิ่มประชากรจะได้รู้ เพราะฉะนั้นตัวเลข สี่พัน เนี่ยเป็นตัวเลขที่ไม่ไม่นิ่งนะครับไม่ stable ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการลดหรือจะมีการเพิ่มนะครับ แล้วก็ผมยังเชื่อว่าคงไม่มีมนุษย์ในเมืองไทยหรือหน่วยงานในเมืองไทยหน่วยงานไหนหรอก ที่เห็นช้างครบทุกเชือกแล้วก็รู้จำนวนช้างเป๊ะนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลช้างกระจัดกระจายนะครับ ก็ตัวเลขที่บอกว่า สี่พัน เชือกเนี่ย คือ เอ่อเป็นตัวเลขที่ถ้าอ้างอิงกับที่เราเคยทราบมาเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่บ่งบอกว่ามีประชากรช้าง ในลักษณะของถ้าเรียกว่าช้างป่าเนี่ย ถามว่าแต่เดิมเยอะไหมก็คงเยอะๆแหละแล้วก็เป็นกราฟที่ไหลลงมานะครับแล้วก็ต่ำกว่า สามพัน แล้วก็เฉียด เฉียดเฉียดนะครับมาที่ สามพัน ในรอบ สิบ ปีที่แล้วจากนั้นก็ลักษณะของกราฟมันก็กำลัง bounce ขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง สิบ ปีหลังเนี่ยเราก็ ติดตามนะครับแล้วก็ฟังการบรรยายของอาจารย์ที่เฝ้าดูเรื่องประชากรช้างป่าเนี่ยก็พบว่ามีอัตราการเพิ่มของประชากรช้างป่าอยู่ที่ราวๆ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนหลายๆหน่วยงานก็ใช้ตัวเลขเนี้ยในการบอกนะครับในการสรุปว่าประชากรช้างป่าเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแต่จริงๆแล้วโดยภาพรวมแล้วประชากรช้างป่าหรือประชากรช้างใดๆเนี่ย หรือประชากรสัตว์ใดๆก็ตามนะมันลดลงทุกชนิดนะครับผมก็ยังขอสรุปว่าประชากรช้างป่าเนี่ยลดลงนะครับลดลงเพียงแต่ว่าลดลงจากหลักแสนมาเป็นหลักหมื่นจากหลักหมื่นมาเป็นหลัก พันแล้วก็อยู่ราวๆ สามพัน นะครับเมื่อสิบปีที่แล้วจากนั้นก็มีการ bounce ขึ้นให้เป็นตัวเลขที่ สี่พัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็น่าจะมาจากการดูแลหรือการปกป้องการคุ้มครองการมีกฎหมายที่เข้มข้นนะครับการมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสัตว์ป่าและช้างป่าที่ทำงานอย่างหนักนะครับแล้วก็ทำให้กลไกของ เอ่อการล่าหรือการทำให้ช้างป่าตายหรือสูญหายไปเนี่ย น้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เห็นชัดขึ้นว่าประชากรมันมากขึ้นนะครับ อยากจะพูดเติมนะครับแล้วก็ให้สังคมเข้าใจคือช้างที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นช้างป่าที่ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติต่างๆเช่นที่กุยบุรีหรือว่าที่ เขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ย โดยพื้นฐานความคิดของมนุษย์เนี่ยเรามองเขาว่าเป็นสัตว์ป่า อันนี้ถูกต้องนะครับเขาเป็นสัตว์ป่า classify แล้วก็ใช้ภาษาว่าเป็นสัตว์ป่าแต่ในโลกของความเป็นจริงมนุษย์เราไปคิดว่าด้วยความที่เขาเป็นสัตว์ป่าเพราะฉะนั้นเขาต้องอยู่ในป่า ต้องอยู่ในป่า แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราทำการเข้าใจอย่างถ่องแท้เนี่ยตัวช้างไม่ว่าจะเป็นกลุ่มช้างที่อยู่เขาใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้ชอบนะ <laughs> ผมว่าเขาไม่ได้ชอบที่จะไปอยู่บนป่าลึกๆสูงๆเหมือนกับ ที่บนยอดภูเขาที่ดอย ที่ผาอะไรต่างๆของเขาใหญ่จริงๆแล้วการที่เขา limit หรือถูก limit ให้ไปอยู่ในพื้นที่ที่เขาใหญ่หรือว่าภูเขาสูงๆเนี่ยเป็นเพราะว่ามีเรื่องของการผลักดันโดยทางตรงหรือทางอ้อมนะครับทำให้พื้นที่ที่การอยู่เขาจำกัดนะครับจริงๆแล้วผมยังมองว่าช้างเนี่ย ถ้าเราจะเข้าใจวิถีแล้วเข้าใจธรรมชาติของเขาเนี่ยแล้วเราจะรู้เลยว่าไอ้วิธีการที่เราจะทำต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพยายามทำหมันหรือว่าการสร้างหน่วยผลักดันอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่จบแล้วก็มันก็จะไม่ได้ผลมันก็จะเหมือน เอ่อทอมกับเจอรี่ในอีกเวอร์ชันหนึ่งครับก็เป็นเหมือนมนุษย์กับช้างเนี่ยแหละไล่กันไปไล่กันมาแต่ในที่สุดแล้วอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะ บังคับนะครับเพราะว่าจิตใจเราอ่ะสมองเราไปคิดว่าเขาต้องอยู่ในป่าลึกเพราะว่าเขาเป็นสัตว์ป่าส่วนฉันเป็นสัตว์มนุษย์ฉันต้องอยู่ในพื้นที่โล่งนะครับจริงๆแล้วผมขอสรุปอย่างนี้เลยว่าช้างเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการอยู่ในป่าเขาต้องการอยู่บนพื้นที่โล่งเขาต้องการอยู่ในทุ่งหญ้านะครับยกตัวอย่างเช่นกลุ่มช้างที่อยู่ที่ เขาใหญ่อ่ะจริงๆแล้วเขาไม่ได้ถ้าปล่อยเขาจริงๆนะไม่ไปต้อนเขานะเขาไม่ได้อยากอยู่หรอกบนเขาใหญ่เขาอยากอยู่ที่ปากช่องเขาอยากอยู่ที่ ลำตะคองเขาอยากอยู่ที่สระบุรีนะครับพื้นที่เดิมของเขาเพราะฉะนั้นการที่เราคิดว่าจะไปปลูกพืชอาหารให้ช้างก็เป็นไปได้แต่ว่าพืชนั้นอาจจะไม่ได้เหมาะที่จะโตบนภูเขาก็ได้เพราะว่า ไผ่หรือหญ้าที่มันเป็นอาหารหลักของช้างและช้างปรารถนาจะลงมากินอ่ะมันค่อนข้างจะต้องอยู่ข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เรื่องของเรื่องก็คือเรื่องการเติบโตของมนุษย์แล้วก็เรื่องของความเข้าใจผิดของมนุษย์ที่คิดว่าช้างต้องอยู่บนดอยบนป่าเพราะฉันมองว่าเขาคือสัตว์ป่าต้องอยู่ป่าจริงๆแล้วช้างเป็นสัตว์ที่อยู่ทุ่งนะครับ ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในสิบสามประเทศของทวีปเอเชียของเรานะครับที่มีการเลี้ยงประชากรช้างบ้านนะครับแล้วก็ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่ มีตัวอย่างที่ชัดเจนมีการบริหารจัดการช้างบ้านที่เป็นรูปธรรมมีการบริหารจัดการช้างในการท่องเที่ยวที่เป็นรูปธรรมชัดเจนเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านต่างๆแล้วก็ในขณะเดียวกันสถานการณ์ช้างป่าก็กำลังดำเนินต่อไปนะครับมีการพัฒนามีการเจริญเติบโตของชุมชนนะครับการแพร่ขยายที่เราเรียกว่าเป็น progress เป็นการเติบโตของเมืองที่เข้าชิดป่านะครับในขณะเดียวกันการหดตัวของป่าหรือการเพิ่มพื้นที่เกษตรกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกษตรกรรมเชิงเดี่ยวที่ทำให้เกิด เราเรียกว่าเกิดการใช้พื้นที่ทับซ้อนแล้วกันนะครับ ระหว่าง ประชากรช้างกับมนุษย์นะครับ ที่เป็นเกษตรกรที่ต้องอยู่ด้วยกัน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้อยู่ในฐานะนะครับ ที่จะไปตัดสินว่าแยกแยะว่าสิ่งที่ถูกสิ่งที่ควรเป็นอะไรนะครับ ในโลกปัจจุบันเนี้ย เรา ดูโดยภาพรวมแล้วก็มองสถานการณ์ให้เข้าใจ ไปด้วยกันนะครับ แล้วเราก็จะค่อยๆคลี่หรือว่าคลาย ถามว่าจะแก้ปัญหาแบบเบ็ดเสร็จ จากปัญหามีอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะมันคงทำไม่ได้ในช่วงเวลาที่ ใกล้ๆหรือสั้นๆนะครับ แต่ว่าปัญหาที่เราค่อยๆคลี่หรือว่าค่อยๆคลายทำให้มันเบาลงทำให้ การอยู่แบบเดินสายกลางเนี่ยมันเป็นไปได้ในโลกในสังคมของประเทศที่มีช้างนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดแล้วน่าคุยกันต่อครับ